ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นเก้าค่ำ เดือนแปด ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณกระตือรือร้นในงานตรงหน้าเป็นอย่างมาก และคุณก็สามารถทำออกมาได้ดี และเมื่อจบงานตรงหน้า คุณก็เริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่อยู่ในหัวของคุณทันที มีเกณฑ์ที่ดีในการเปิดกิจการใหม่ๆในวันนี้ การเงิน การเงินไหลลื่นดี มีเข้ามาไม่ขาดมือ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายไปกับการเลี้ยงสังสรรค์ หรือการรับรองแขก ญาติที่มาจากแดนไกล หรือเพื่อสานสัมพันธ์ทางธุรกิจ ซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ในอนาคต ความรักและครอบครัว ต้องมีเงินเท่านั้น คุณจึงจะเลือกให้เข้ามาในหัวใจ นอกจากนั้น ยังต้องเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดี เป็นผู้มีเกียรติ มีหน้ามีตาในสังคมอีกด้วย อย่างไรก็ดี คุณก็อยู่ในฐานะที่เลือกได้ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว วันนี้จะใช้จ่ายเงินในครอบครัวจำนวนมาก อาจจะเป็นการซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยงและมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน คนที่รอคอยงานอยู่ จะได้ข่าวเรื่องการรับเข้าทำงาน หากสอบแข่งขัน ก็จะเป็นผู้ถูกเลือก อาจได้รับการปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือนไปในทางที่ดีขึ้น มีการพัฒนางานที่ทำอยู่ให้เจริญขึ้น มั่นคงขึ้น การเงิน เงินอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดในชีวิตคุณ คุณทำทุกอย่างด้วยใจรักและความพอใจ แต่นั่นเพราะคุณรู้สึกว่า ความสุขสำคัญกว่าของนอกกาย แต่ด้วยความคิดเช่นนี้ กลับทำให้คุณทำเงินได้มาก ถึงแม้จะมีคนที่พยายามเอาเปรียบคุณอยู่ก็ตาม หากคุณเป็นอาจารย์ แพทย์ เงินจะดีมากกว่าทุกวัน ความรักและครอบครัว วันนี้คุณยังไม่พบคนที่ถูกใจ เพราะมักจะมองหาคนที่มีความสามารถ และอยู่ใต้อานัตคุณได้ คนรัก คู่ครอง ให้ลดความดื้อรั้นเอาแต่ใจลงบ้าง ถึงคุณจะดุดันเข้มแข็งข้างนอกบ้าน แต่ในบ้านคุณควรอ่อนโยน และนุ่มนวลต่อกัน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงาน เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน การงานเดินหน้าไปได้อย่างดี คุณฉลาดที่จะรู้จักรุกและรับ งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว มักจะทำให้คุณก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว คุณมีหัวก้าวหน้า และวันนี้กระตือรือร้น ความอ่อนน้อมอยู่เป็นของคุณ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณไปได้ไกลและเร็ว การเงิน คุณบริหารเงินได้ดี การเงินจึงคล่องตัวดี ไม่พบปัญหาใด มีเกณฑ์ได้เริ่มใช้เงินลงทุนในแบบที่คุณวางแผนไว้อย่างจริงจัง จะได้รับข่าวดีเรื่องเงิน โดยเฉพาะผู้ที่ทำเรื่องขอกู้กับสถาบันการเงิน งานค้าขายต่างๆทำเงินได้ดีในวันนี้ ความรักและครอบครัว จะมีโชคในด้านความรัก คุณอาจได้พบกับคนที่คุณฝันไว้ ได้สานสัมพันธ์กันอย่างหวานชื่น รักชอบใคร วันนี้ให้รีบเข้าไปทำความรู้จัก คนมีคู่ และคนมีครอบครัว ก็มีความสุขดี ทั้งยังอาจได้รับของขวัญมีค่าจากคนรักอีกด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความช่วยเหลือ กำลังใจเข้มแข็ง กระตือรือร้น และเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกา ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การดำเนินงานวันนี้จะราบรื่น คุณจะได้เปรียบในการต่อรอง การทำสัญญา หรือการค้าขายที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม ทั้งยังสามารถประสานงานต่างๆได้อย่างลื่นไหล ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างไม่ติดขัด บางคนจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่เพศชายที่มีบุคลิกใจถึงพึ่งได้ การเงิน คุณโดดเด่นในเรื่องการเงิน ทั้งยังมีโชคที่ดีจากการเสี่ยงโชค วันนี้ให้ทำบุญเสริมดวงการเงิน จะได้โชคใหญ่ หรือประสบความสำเร็จทางการเงินตามที่หวัง คนที่พบปัญหาทางการเงินอยู่ มีเกณฑ์พลิกผันจากร้ายเป็นดีได้แบบปาฏิหาริย์ ความรักและครอบครัว อาจต้องเข้าไปช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือคนรักในเรื่องเงินทอง บางคนจะพบปัญหาที่ยากจะแก้ไข ที่มีจากความสัมพันธ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ วันนี้ไม่เหมาะกับงานมงคลในบ้าน หรือเริ่มต้นรักครั้งใหม่ เพราะต้องตามแก้ไขปัญหาในครอบครัว สีมงคล สีเขียว เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน อยากจะพักผ่อนจากงานหนักที่ผ่านมา วันนี้คุณก็จะได้พัก อาจจะขอลาหยุดยาวๆ เพื่อชาร์จพลังให้กลับมาสู้ต่อได้ วันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องงานมากนัก คุณไม่ได้อยากไปเที่ยวไหนไกลๆ เพียงแต่อยากจะหยุดความเครียดต่างๆในงานสักพัก งานค้าขายก็ยังสบายๆ การเงิน หาได้เท่าไหร่ คุณเก็บเรียบ ไม่ค่อยใช้จ่าย เพราะความจนมันน่ากลัว แต่ก็ทำให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น วันนี้คุณจะประสบความสำเร็จในการทำเงินได้ตามเป้า ขยันมาก และไม่คุยเรื่องเงินกับใคร ความรักและครอบครัว ให้ระมัดระวังความเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ในบ้าน หรือตัวคุณเอง ครอบครัวมีความสุขสามัคคีกันดี อาจได้ร่วมทำงาน หรือทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งจะก้าวหน้ามั่นคงดี คนโสดยังคงสนใจในการทำงาน มากกว่ามองหาคนรู้ใจ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้จะถูกโยกย้ายงานแบบไม่รู้ตัว ถูกลดความสำคัญในหน้าที่ คุณจะรู้สึกไม่สบายใจกับสถานการณ์ที่กดดันในวันนี้ อาจตัดสินใจลาออก ขอให้ใจเย็นๆ ทุกอย่างไม่แน่นอน อย่าเพิ่งมองในแง่ร้ายจนเกินไป คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เตรียมตัวรับกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดในวันนี้ได้ การเงิน อาจต้องเสียเงินจำนวนมากเพราะความไว้วางใจคุณไม่ควรจะปล่อยให้ใครเข้ามาข้องเกี่ยวในเรื่องการเงินมากนักเพราะมักจะจบลงอย่างน่าเจ็บใจและเสียผลประโยชน์การใช้จ่ายเงินก็ให้ถี่ถ้วนให้มากกว่าปกติเพราะคุณมักจะถูกจ้องเอาเปรียบจากคนไม่ดีและเสียทีเพราะความซื่อของตนเอง ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ประสบกับรักแรกพบถูกใจกันตั้งแต่แรกเห็นและมีทีท่าว่าต่างคนจะต่างสนใจกันและกันแต่ก็ยังสงวนท่าทีอยู่คนมีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากเด็กในครอบครัวหรือได้ทายาทอันเป็นที่รักมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว สีมงคลสีชมพูสีน้ำตาลเสริมความเข้มแข็งกล้าหาญความอดทนมุ่งมั่น ทิศมงคลทิศตะวันออกเสริมความราบรื่นด้านการเงินโชคลาภการเพิ่มพูนของทรัพย์สิน เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน กิจการที่ทำอยู่จะเริ่มมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายคุณไม่มีอะไรให้ต้องกังวลสถานการณ์ที่เคยย่ำแย่หรือคาบเกี่ยวให้คุณต้องลุ้นจะจบลงด้วยดีได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นแต่ก็ระวังจะมีคนมาอิจฉาในความสำเร็จของคุณไว้ด้วยไม่ควรไปสนใจ การเงิน วันนี้จะมีความต้องการใช้เงินในการทำบุญทำกุศล มากกว่าที่จะใช้ต่อยอดทางธุรกิจแต่ก็ไม่ทำให้คุณเงินขาดมือแต่กลับมีคนที่เชื่อถือในตัวคุณสนับสนุนทางด้านการเงินและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว คุณมีโชคมีเสน่ห์ในเรื่องความรักไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่แล้วจะได้รับความสนใจจากคนจำนวนมากในวันนี้แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณอยากจะจริงจังกับใครเพราะยังรักการมีชีวิตที่อิสระส่วนคนมีคู่อาจจะได้วางแผนท่องเที่ยวกับคนรัก สีมงคลสีดำสีม่วงสีกรมท่าเสริมความอดทนเข้มแข็งกล้าหาญ ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงเหนือเสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็นชีวิตราบรื่น เวลามงคล สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม การซื้อขายที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่จะโดดเด่น จะมีผู้ร่วมงาน หรือผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง มาช่วยให้งานของคุณราบรื่น งานที่รับช่วงต่อจากครอบครัว จะได้ขยับขยาย มีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี การเงิน งานที่ต้องใช้วาทศิลป์และความเอาใจใส่ take care จะทำเงินให้กับคุณได้มาก ยิ่งเป็นงานบริการ หากคุณเพิ่มความใส่ใจลูกค้า และความสุภาพเข้าไป จะทำให้ได้ทิปเพิ่ม หรือได้ออเดอร์เพิ่มอีกด้วย แต่ให้ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้รัดกุมขึ้น เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะเปลืองเงินไป กับการซื้อของตามใจตัวเองมากกว่าเดิม ความรักและครอบครัว อย่าใช้แต่อารมณ์ ปัญหาเล็กน้อย ก็อย่าเอาเรื่องเอาราวจนเกินไป เพราะมักจะสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัวได้ คนโสด คุณต้องลดความเอาแต่ใจ และอย่าเผด็จการจนเกินไป คนที่มีคนคุยอยู่ วันนี้ความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้า หรืออาจต้องจบลง สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความร่าเริง ร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที